สวัสดีค่ะ ขิงนักข่าวเยาวชนพลังดี ตอนวันนี้หนูอยู่ที่เขียงฝึกบกทรวังนันทอุทยานค่ะ
จับพายครับ เดี๋ยวผ่อนคลายเอาชูพายขึ้นครับ
วันนี้หนูจะมาชมการฝึกซ้อม ฝีพายเพื่อเตรียมความพร้อม ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะ และนี่ก็คือเขียงฝึกนะคะ ก็จะมี
ขึ้นไปนับหนึ่งนะสิบครั้ง
ไม้พายแล้วก็ตัวเขียงค่ะ
สิบครั้ง
พี่ทหารเรือก็จะนั่งฝึกฝึกบนนี้ค่ะ
เริ่มทำ แตะหน้าขาขึ้นไปนับสอง
และต้องมีการวอร์มก่อนฝึกเพื่อให้ร่างกายและกล้ามเนื้อพร้อมค่ะ
โอ้พายไม่หนักหรอก
และตอนนี้เราอยู่กับ ว่าที่เรือประกาศสัตว์เกิดศรีนายท้ายเรือดั้ง ยี่สิบเอ็ด กรมการขนส่งทหารเรือค่ะ หนูขอถามว่าการ จังหวะการพายเรือ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมีกี่จังหวะคะ
อ่ามือข้างเตรียมพายครับ
ครับสำหรับการพายเรือพระราชพิธีนะครับ เราก็จะมีการพายอยู่
อ่าต่อไปนำเรือสัก
สองท่านะครับ ก็คือท่านกบินและที่เรากำลังฝึกกันอยู่นี่ก็คือท่าพลราบนะครับ
นิดหน่อยนะครับ เอาทั้งหมด ทั้งหมด
ซึ่งจังหวะการพายเรือจะมี
เรียบ
สี่จังหวะนะครับ
เรียบ
จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองจังหวะที่สามจังหวะที่สี่ซึ่งก็มีรายละเอียด
มืออย่าสูงด้วยมือไม่ต้องสูงด้วย มือล่างขึ้นข้าง
ของแต่ละจังหวะแตกต่างกันออกไปครับผม
ข้าง ข้างกระเป๋า
แล้วก็ที่พี่เจียได้มาเป็น
ทั้งหมดเรียบ เรียบ
ได้มาเป็น
ไม่ต้องบิดตัวไม่ต้องบิดตัว
ครูฝึกฝีพายรู้สึกยังไงบ้างคะ
เรียบ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
อ่า
เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพี่นะครับ
เรียบ
ที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้รู้สึกตื่นเต้น
กระตุกมือ
แล้วก็รู้สึกในความตื่นเต้นนั้นนะก็มีความภาคภูมิใจด้วยครับ
เรียบ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของขบวนเรือนะครับ
ทั้งหมด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วาด
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้หนูได้ความรู้มากมายเลยค่ะ และติดตามชม
อ่าเริ่มพร้อมแล้ว
กลุ่มพลังดีได้ทาง YouTube Facebook พลังดีสโมสร
ห้ารอบ
วันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ
หกรอบ
สวัสดีค่ะ
รอบที่เจ็ด